กินดีๆ
กินดีๆ เก็บ
โต วันนี้ไม่กินนมเตี้ยถูกไหม
ไอ้ยด้วยดูดิ
ฮะ
ไอ้ยด้วยดูดิ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว วันนี้
อะไรอ่ะ
ดูดิ อืมดูดปากเดียว ดูดไม่เล่นกับใคร กองที่ได้เลยวันนี้โมโน่ กองที่ได้เลย ฮะ กินกี่กองเลยวันนี้
กินอาจัง
กินห้ากองอยากกินมากแรงเด้อ กินทั้งห้ากอง
บาดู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 
โซใส่ ว้าว เนี่ยโซเอาใส่ในเนี้ย
บาดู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 มา
ไม่เอาโซสิบีบใส่ในนี้
บาดู
เออใช่เก่ง
เห็นไหมอันนี้อะไร
อันนี้ปลาวาฬปลาวาฬพ่นน้ำ
หนึ่ง ลู บาดู
โซ
เดี๋ยวแม่เก็บ
โซ
อันนี้อะไร
โซทำไมโซไม่บีบใส่นี้ล่ะ ใครดื้อล่ะ มีไหมมีไหมมีคนดื้อไหม
ไม่มีดนดู
ไม่มีนะ
ไม่อยาก
พ่อมอยากเก็บนะ
ดู มันจับด้วยจับด้วย
หนูเอาไปจุ่มนะพ่อแบบนี้บีบเล่นแบบนี้จ้ะ
มันต้องใส่บล็อกเนี่ยใส่ไม้พิมพ์แล้วก็ไปจุ่มน้ำ
อ่าทำอย่างนี้แล้วหมดแล้วคือไม่มันเล่นครั้งเดียวใช่ไหม
อืม
จบ
จบ
เอาน้ำอีกเอาน้ำอีก
ตอนนี้ไปเล่นด้วยแล้ว
เอาน้ำอีก
ไปเล่นกับเบอร์
โซซี่ไม่เล่นแล้วเหรอ
ไปเล่นกับเบอร์เล่นดับเบิลดีกว่า
อ๋อไม่ว่าเอาไปจุ่มน้ำไว้มันก็เลยตัน
เล่นดับเบิล
เล่นกับใครคะ
เล่นดับเบิลไปเล่นดับแม่
อืมนอนเดี๋ยวแม่เอาคืน
เออ
เดี๋ยวเรียกคุณ
แม่เอาคืนเลย
ที่
โซซี่โกรธแม่ไง แม่แม่โกรธแม่ด้วยมองแม่ด้วย
เอา
เออโกรธเลย
แล้วแม่เป็นคนเอาให้นะเนี่ยซื้อมานะเนี่ย
แต่พ่อจ่ายตังค์นะลูก
แต่แต่ทำที่พ่อให้ทำนะ ทำแล้วแม่ทำจริงๆนะอยู่ๆเราวิ่งไปบนถนนได้ไหม
เฮีย
เพราะอะไร
ว่ามีรถ
อ๋อต้องมีใครคะ
ต้องมีผู้ใหญ่
โอเคเยี่ยมลูก
เอ๊ะ
ต้องจับมือนะจูงมือกันไปนะ
รถกันไป มันบีบไม่ได้บีบก็
<laughs> แล้วใครซื้อให้
บอกพี่ที่ค่ะไม่
ไอ้
ไม่ใช่แม่
อ้าว ใครซื้อให้
พ่อ
ใครสั่งให้
พ่อ ไม่ใช่แม่
แล้วแม่เนี่ยเป็นคนสั่งให้ทุกอย่าง
ไม่เล่นหน่อย
เพราะแม่รางวัลไง
ไม่เอาหน่อย ไม่เอาเลยเออ
อ่ะทิ้งมาอ่ะมาโอเค เอาไปทิ้ง
ไม่เลี้ยวไว้จะไป
เดี๋ยวคอยดูคอยดูทุกคนคอยดูนะทุกคนคอยดูนะทุกคนเฝ้าระวังไว้ให้นะทุกคนคอยดูนะ มันจะมีตัวแสบที่ ทุกคนดูทุกคนดูอ่าหนึ่งทุกคนดูนะภายในหนึ่งสิบวินาทีทุกคนจะดู
คนดูนะ
ทุกคนมีลูกอย่างนี้ที่บ้านปะ
อืม
ทุกคนมีปะแบบเนี้ย โมเน่ดู
ดูสิ
ทุกคนดูสิ
ตัวที่จำ
อ่ะ
ถึงโซนอย่างนี้ก็ต้องเก็บต้องเข้าบ้านแล้วเพราะเดี๋ยวมันลื่น
เออถูก เก็บโซเซ่
ไม่ต้องดูพ่อเป่าเอง ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปนอน
ไม่ได้เป่า
โมเน่เป่าไม่ได้หรอก
เก็บไปนอน
ภาษา วันนี้
เอาน้องไปนอนนี่ไปไปน้องน้องไม่อยากเล่นแล้วน้องเทแล้ว
โมเน่กดปิดไลฟ์ดิ กดปิดไลฟ์หน่อย
จะถึงได้ไหม